ผู้บริหารทั้งหมดลงมาหมดเลย
อืม
พี่เบิร์ดธงชัยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ร่วมกันนะฮะเราบริจาคเนี่ยของคือเมื่อวานเนี่ยศิลปินทุกคนในตึกเนี่ยแยกย้ายกันไป
ครับ ครับ
คือวันเสาร์เนี้ย คือของพวกฉันหน้าที่พวกฉันก็จะจัดงานระดมทุนที่หน้า เซ็นทรัลเวิลด์ <coughs> นะฮะแต่ประมูลของเนี่ยฉันอาจจะขอจัดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะแต่คราวนี้คือจะมีของพี่บงของพี่เบิร์ดของอะไรมากันเยอะจะจัดกันงานเป็นงาน market
ครับ
ของทาง เอทามีเดียของ Green Wave กับEFM
ครับ
ยังคงจัดอยู่นะฮะยังคงจัดอยู่ก็จะมีร้านค้าดารามาอะไรกันมากมายเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาเงินไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานใต้ตึกแกรมมี่เนี่ยในระหว่างที่ฉันไปจัดรายการแฉแต่เช้านี่ก็เรียกได้ว่าของเต็มใต้ตึกเมื่อวานนี้พี่เบิร์ตนะฮะธงชัยแม็กอินไตช่วยเหลือเรียกได้ว่ามีพี่มอสมีคุณมาเช่าธนปานิคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ทุกคนมารวมน้ำใจกันเป็นหนึ่งที่ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนเราไปดูเมื่อวานภาพบรรยากาศที่ตึกแกรมมี่ฮะ เราไปดูกันฮะมีพี่บงพี่เบิร์ตคุณไพบูลย์ นี่ฮะ
ทุกๆคนที่กำลังอยู่กับสภาพที่มันเหลือจะทนนะครับขอให้ทราบไว้ด้วยว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่น้ำเครื่องดื่มหรือว่าของที่จะช่วย ในขณะนี้คือใจพวกเราไปอยู่ด้วยจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนเข้มแข็งขอให้ขวัญอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับคืออะไรที่ไปแล้วก็ให้ไปแต่ตัวเรากับขวัญของเรากับกำลังใจของเราต้องอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเชื่อครับว่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพวกเราแล้วคนไทยด้วยกันนะครับจะคุ้มครองกันแล้วขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ดีนะครับผมอีกไม่เท่าไหร่ครับอีกไม่นานครับมันก็จะจบแล้วครับอีกแป๊บเดียวครับ
ครับผมก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับสู้ๆแล้วก็มีกำลังใจนะครับ ใคร คนนี้น้ำไม่ท่วมจริงประเทศไทยก็คือบ้านของเราครับเราก็ต้องช่วยกันให้หมดครับ
หลายคนที่ยัง ไม่ได้ร่วมช่วยกันร่วมบริจาคนะครับ ตอนนี้นะครับต้องการทุกสิ่งเลยนะครับ รวมถึง ข้าวปลาเงินทองนะครับ ที่ทุกท่านจะแบ่งปันให้กับคนพี่น้องเราที่เดือดร้อนนะครับ ในจังหวัดต่างๆ ตอนนี้ก็สามารถนะครับร่วมบริจาคได้นะครับ ตอนนี้เดือดร้อนกันจริง ๆ นะครับ แล้วก็ลำบากมาก หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจ
อีกอย่างหนึ่งนะความเข้าใจกันด้วยนะครับ
นะฮะ
ความนอกจากจะช่วยเหลือในเรื่องเงินทองตัวอย่างแล้วคงจะต้องให้ความเข้าใจกันด้วยเห็นอกเห็นใจกันนั่นแหละคนไทยครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เชียร์กันนะครับ
สู้ๆครับ
ครับสู้ๆครับ
บอกล้านหนึ่งคนตกใจอุ้ยทำไมระดับแกรมมี่บริจาคแค่ล้านเดียว
อา
คือจริงๆแล้วทางแกรมมี่เองจะเตรียมแผนฟื้นฟูฮะ
ครับ
คือเราหลังจากน้ำลดปุ๊บคงจะมีแผนฟื้นฟู
อืม
อันนี้คือเบื้องต้น
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวันก่อนที่เอทามีเดียก็ได้2.5 ล้าน
ครับ
นะฮะ ในขณะมันจะมีอีกหลายๆที่เมื่อวานบี้สุกฤษฎิ์นี่ไปเป็นตัวแทนของเอ็กแซก
อืม ครับ
ในการมอบน้ำใจ
อืม
แต่สิ่งหนึ่ง ฉันก็ไม่รู้หรอก
อืม
คือฉันก็เล่นบีบีไอ้เด็กๆกันอยู่
ครับ
เอ๊ะตกเย็นไอ้นดเดี๋ยวไอ้นดเดี๋ยวไอ้จูเนียร์ไม่ไหวแล้ว ผ่านมาเนี่ย